Please turn your flash to let us know, and then we're gonna give you the help immediately.
Helping you. Yes.
ด้วยความเป็นห่วงนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขอย่างปลอดภัยเนาะ
ดีมากค่ะ เราจะช่วย กันดูแลเพื่อนๆสมาชิกนะคะ
ใช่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 
ซ้ายมือขวามือนะคะ โอเค
สุขสนุกอย่างปลอดภัยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากทางทททครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะพี่ๆเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ
ใครมีคอลลาเจนหรือว่ายังไงยาดมยาหม่องนะครับ แชร์กันได้นะครับ ตอนนี้ข้อเข่าทุกคนคุณลูกค้าตอนนี้ดมยาดมหรือครับหรือยังไงครับ คือนี่เขามีพัดส่วนตัวมาด้วยนะ
นี่
พัดลมส่วนตัว
พกมาเองค่ะ
นี่เตรียมพร้อมมาก
พร้อม
ออกมาแล้วพี่เขามาแล้วนะครับนี่ตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ค่อยๆลงนะครับโอเค ยาดมด่วนเลยนะครับยาดมด่วนเลยนะครับ
วันนี้ถือว่าเราก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะมาดูแลในเรื่องทั้งความปลอดภัย
จ้ะ
นะคะแล้วก็รวมไปถึงด้านสุขภาพต่างๆ เราก็มีพี่ๆหน่วยปฐมพยาบาลด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดในเรื่องของ festival ระดับโลกแบบนี้นะครับ เข้าไปที่ world wide web มหาสงกรานต์ World Water Festival เป็นภาษาอังกฤษนะครับ .com หรือเพจ Facebook นะครับ Thailand เว้นวรรค Festival เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ คุณจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่อัปเดตในเรื่องความสนุกตลอดทั้งปีเลยครับ
And for more the information of our event that hosted by Tourism Authority of Thailand, you can update and check the schedule with the Facebook fan page Thailand Festival.
And on top of that, we giving away the prize to travel to Similan Island worth 3,900 baht. เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เขาโบกมืออะไรนะครับ
เขาบอกให้ด้านข้างเราค่ะ
อ๋อ โบกมือนี่คือโบกมือหาพี่ๆทีมงานหรือว่าโบกมือขอความช่วยเหลือ
พี่ๆสมาชิกเขารับขึ้นมาแล้ว
อ๋อโอเค โอเค I was saying that we giving away the prize to give you the voucher to travel to the Similan Island worth 3,900 baht. Very easy. Just go to our page on Facebook, Thailand Festival, or like @Thailand Festival.
อันนั้นคือ emergency ใช่ไหมคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเคค่ะ ยกไว้ก่อนนะคะ ยกไว้ก่อนค่ะ
พี่ครับ ขอปฐมพยาบาลด้านนู้นด้วยครับ
ด้านตรงกลางด้านฝั่งขวามือของเวทีนะคะหันหน้าเข้า ยกไว้ก่อนนะคะ ยกไว้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ผมชอบ ผู้คนรอบข้างเนาะก็ดูแบบน่ารัก
น่ารักมากๆเลย
ห่วงใยดูแลกันดีมากครับ
ช่วยกันดูแลเพื่อนๆสมาชิกนะคะ
ช่วยกันช่วยกันนะ
แล้วก็มีตรงเข้าไปค่ะพี่ขาโอเคค่ะ
ตอนนี้ทีมงานกำลังเข้าไปนะครับ
โอเคค่ะ ขวามือนะคะ
First Aid กำลังเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้บ้าง โอเค รบกวนพี่ลดไฟสปอตแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพอดีว่าเดี๋ยวจะขอดูว่าเผื่อมีใครขอความช่วยเหลือนะครับมันมองไม่เห็นด้านนู้นเนาะ
ด้านนู้นเหรอคะ
ด้านหน้านี้ใช่เปล่า
ขวามือนั่นเหรอคะ
มีหนึ่งคน ด้านนี้อีกหนึ่งคนนะครับ
โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะเราช่วยกันดูแลช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยนะคะ
นี่ความใส่ใจ ของคนไทยเนาะสยามเมืองยิ้มนี่แหละ
ความน่ารักจริงๆค่ะ
เมื่อวานนี้เรามีการขึ้นโดรนของสยามเมืองยิ้มเนาะเขาบอกว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ยเป็นการที่เราบ่งบอกถึงความจริงใจอัตลักษณ์แล้วก็
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ค่ะ
มีมิตรไมตรีนะครับได้รับการยอมรับแล้วก็ยกย่องจากทั่วโลกนี่คือเสน่ห์ของคนไทยครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะหลายๆท่านก็แสดงน้ำอกน้ำใจและความน่ารักของคนไทยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะยอดเยี่ยมมากๆขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละครับตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพบกับความสนุกจาก Body Slam นะครับหนึ่งไฮไลท์ที่เราจะไม่ พลาด
ควรพลาดจริงๆ
นั่นก็คือโดรนแปลอักษรนะครับและนี่จะเป็นค่ำคืนสุดท้ายในมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับ So ladies and gentlemen, now it's time for the drone performance.
เตรียม
A round of applause, please. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ใช่ เงียบนิ่ง อาจจะแบบ ปิดเพลงไว้หรือเปล่า บินโดรนวันสุดท้ายนะคะพี่ทุกคนวันสงกรานต์วันที่สุดท้าย อยู่ที่ท้องสนามหลวง แบบปิดเสียงเนาะ แบบให้ได้ยินบรรยากาศแบบธรรมชาติ เหมือนจะเป็นพญานาค ว่าแล้ว พญานาค ใหญ่มาก เขาลืมเปิดเพลงหรือเปล่า
พญานาค ความเชื่อในจิตวิญญาณของชาวไทยมายาช้านาน ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง พญานาคา the guardian of water, the symbol of abundance and prosperity.
ครุฑคือสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์ มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ ลำตัวกำยำน่าเกรงขาม เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทย และในสงกรานต์ครั้งนี้ครับ นางสงกรานต์นามว่าทุงสเทวี เสด็จมาในท่าไสยาสน์ หลับตาอยู่เหนือครุฑอย่างสง่างาม เปรียบเสมือนการนำพาศรัทธา ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง โบยบินเข้าสู่ปีใหม่ไทยอย่างทรงพลัง Ladies and gentlemen, the third form is Garuda, the mythical creature that half bird, half human, and a symbol of great power. This year, the Songkran goddess is named Thumsathewi. She rides Garuda with her eyes closed, and according to prophecy, Thailand will be blessed with abundance.
ศิลปะการต่อสู้จากเวทีเล็กๆ ในชุมชน สู่วงการกีฬาระดับโลก